ผลการแข่งขันแบดมินตันไทยแลนด์มาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า รอบ แปด คน ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พลนุเคราะห์ กับเฟรมสุพิศราเพียวสามพรานคู่มือ สิบเก้า ของโลก ชนะอานาโมลาน่ากับอินดาจายาซาลีจามิลคู่มือ หกสิบสี่ ของโลกจากอินโดนีเซีย สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบสาม มิกรัชพลมักสศิธร กับวาวาณัฐมนไร้สวนคู่มือ แปดสิบหก ของโลก แพ้เดยันเฟอร์นันยากับซิติฟาเดียซิวารามาดันติคู่มือ สองร้อยสิบสาม โลกจากอินโดนีเซีย ยี่สิบ ยี่สิบสอง สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด วิวพรปวีช่อชูวงศ์มือ แปด ของโลก ชนะซิมยูจินมือ สิบเก้า ของโลกจากเกาหลีใต้ สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ด สิบหก สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ โอโม่ภัคพลธีรรัตน์สกุล กับจอมแจมพไทมาศเหมือนวงคู่มือ ยี่สิบหก ของโลก แพ้จาฟาฮิดายาตุลากับเฟรซาอัมเบอร์ตาบาตาเนียนปาซาลิบูคู่มือ ห้าสิบเจ็ด ของโลกจากอินโดนีเซีย สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด แครอทพรพิชาเชยกีวงมือ สามสิบเก้า ของโลก แพ้ปุติกุสุมาวาดานีมือ สิบห้า ของโลกจากอินโดนีเซีย สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด มูนาเบญญาภา กับอันนานันทการเอี่ยมสะอาดคู่มือ สิบสี่ ของโลก ชนะหทัยทิพย์มิจาดกับณปภากรตุงคสถานคู่มือ ห้าร้อยสอง ของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบสอง พิงพิชามนโอภาสนิพัฒน์มือ หนึ่งร้อยสิบเก้า ของโลก แพ้โกมังอายุคยาเดวีมือ สี่สิบห้า ของโลกจากอินโดนีเซีย สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด มินนี่ธมนวันนิธิอิทธิไกรมือ เจ็ดสิบเก้า ของโลก ชนะลักชิตาศรีสันโทษรามราชมือ สี่สิบแปด ของโลกจากอินเดีย สองต่อหนึ่ง เกม สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด เก้า สกายกิตินุพงษ์เกตเรน กับบาสเดชาพลพลนุเคราะห์คู่มือ ห้าสิบห้า ของโลก ชนะพีพิรชัยสุขพันธ์กับโอโม่ภัคพลธีรรัตน์สกุลคู่มือ สามสิบเอ็ด ของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบห้า เกลสิกากาลหะ กับจอมแจมพไทมาศเหมือนวงคู่มือ สิบเจ็ด ของโลก ชนะลินเซียวหมินกับหวังยู่เฉียวคู่มือ แปดสิบเอ็ด ของโลกจากไต้หวัน สองต่อหนึ่ง เกม สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบหก